สวัสดีเพื่อนๆ มื้อนี้มาพบกับช่องคุณย่า PaPlearn คือเก่ามาพามากินขนมจีนเด้อจ้ะ ขนมจีนตีนไก่นะคะ วันนี้ไม่ได้กินโชว์เด้อจ้ะ หิวหิว โดดจากเวที โดนมาเปิดพริกป่นให้ย่าหน่อย
ฮะ
เปิดพริกป่นให้หน่อย
แป๊บหนึ่ง
นี่ค่ะ น่ากินน่ากินค่ะ ถือนี่ถือนี่ ถือกล้องไว้ให้ก่อน ถือนิ่งๆเด้อ ใส่พริกป่นลงไปเลยพี่น้อง ให้มันเผ็ดสะใจ ถือนิ่งๆ มือกล้องจำเป็นพี่น้อง มา ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็ แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ไม่ไหวแล้วหิวหิวหิวมาเพื่อนๆมากินด้วยกันเด้อ ใคร ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามชม ผักก็มีแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ